ชวนคุณผู้ชมไปดูงานประเพณีสักการะพระพุทธเมตตาบูชาเจ้าปู่ภูกระดึงค่ะ เป็นประเพณีเก่าแก่ที่สะท้อนภูมิปัญญาท้องถิ่นและความสามัคคีของชาวภูกระดึงค่ะ ชาวอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยค่ะได้ร่วมขบวนแห่งานประเพณีสักการะพระพุทธเมตตาบูชาเจ้าปู่ภูกระดึงค่ะจัดขึ้นที่ลานพระพุทธเมตตาหน้าที่ว่าการอำเภอภูกระดึงเพื่อสืบสานวัฒนธรรมประเพณีศิลปะและภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวภูกระดึงและส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมให้เป็นที่รู้จักในวงกว้าง นายสุภเลิกน้อยสุวรรณนายอำเภอภูกระดึงกล่าวว่าอำเภอภูกระดึงมีภูมิหลังทางประวัติศาสตร์และความศรัทธามายาวนานค่ะมีพระพุทธเมตตาและเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2463 เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านจวบจนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้ยังได้สร้างองค์พระพุทธเมตตาจำลองประดิษฐานณศาลาพระพุทธเมตตาหน้าที่ว่าการอำเภอภูกระดึงเพื่อให้นักท่องเที่ยวและผู้มาเยือนได้กราบสักการะขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิต โดยงานประเพณีนี้ค่ะถือเป็นกิจกรรมสำคัญที่แสดงออกถึงความสามัคคีของคนในชุมชนในการสืบสานประเพณีอันทรงคุณค่าเพื่อธำรงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมและศรัทธาแห่งดินแดนภูกระดึง งานประเพณีสักการะพระพุทธเมตตาบูชาเจ้าปู่ภูกระดึงนะคะก็จะจัดไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 9 พฤศจิกายนนี้ใครที่สนใจก็ไปร่วมงานกันได้ค่ะ